สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และก็ผ่านรายการคน HR กับสิทธิประกันสังคม ทางช่อง YouTube เช่นกัน พบกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันแบบนี้ กับรายการที่จะนำสาระความรู้ มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เงินชราภาพย้อนหลัง สำนักงานประกันสังคมจ่ายตกเบิกให้กี่เดือน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง และก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่สมัครใจส่งเงินสมทบด้วยตนเอง รับเหมือนกันหรือไม่ ประเด็นคำถามหลายๆคนที่เกิดความสงสัย เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน ซึ่งเงินชราภาพย้อนหลังเงินตกเบิก ขออธิบายดังต่อไปนี้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แล้วรอ หรือยังไม่ได้ไปเบิกเงินกรณีชราภาพที่สำนักงานประกันสังคม ก็ถือว่าในกรณีที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถือว่าสิทธิ์ในการรับเงินชราภาพเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็มีหลายๆคนไม่ทราบไม่รู้ หรือตั้งใจรอกฎหมาย3ขอ ขอเลือกขอคืนขอกู้ รอมาแล้วประมาณ 8 เดือน และก็คิดว่ารอไม่ไหวแล้ว เมื่อสิทธิ์เกิด เมื่อจะได้รับเงินกรณีชราภาพ ก็ไปที่สำนักงานประกันสังคม เมื่อไปถึงสำนักงานประกันสังคม ก็ไปทำเรื่องขอเงินกรณีชราภาพ โดยเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ได้เช็คจำนวนงวดเงินสมทบ ในกรณีที่ผู้ประกันตน มีงวดเงินสมทบไม่เกิน 180 เดือน ก็ถือว่าจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ซึ่งในกรณีผู้ประกันตนรับเงินก้อนบำเหน็จชราภาพ จะไม่มีเงินตกเบิก นะครับจะไม่มีเงินตกเบิก เพราะว่า รับเงินเป็นก้อนก้อนเดียวจบ แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบมากกว่า180งวด180เดือนขึ้นไป และเจ้าหน้าที่ประกันสังคมได้แจ้งว่า จะได้รับเงิน บำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ในกรณีที่ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญตลอดชีวิตนั้น ผู้ประกันตน ยังจะได้รับเงินตกเบิก เงินตกเบิกที่ผู้ประกันตนจะได้รับ เจ้าหน้าที่ประกันสังคม ก็จะมีการคำนวณ ว่าสิทธิ์ของผู้ประกันตนเกิด เมื่อไหร่ สิทธิ์ของผู้ประกันตนเกิดเมื่อ8เดือนที่ผ่านมา <coughs> เจ้าหน้าที่ประกันสังคม ได้อนุมัติ นะครับได้อนุมัติจ่ายเงินกรณีบำนาญชราภาพ8เดือนที่ผ่านมาหรือเมื่อสิทธิ์เกิด ในกรณีนี้ ผู้ประกันตน จะได้รับเงินตกเบิก8เดือน 8เดือน ในกรณีที่ผู้ประกันตน ได้รับเงิน บำนาญชราภาพ เดือนละ 2,000 บาท ถึงงวดถึงคราวที่ เงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนโอนเงินให้กับผู้ประกันตนทุกวันที่ 25 งวดที่ 1 ผู้ประกันตนจะได้รับเงินตกเบิก 8 เดือน เป็นเงินก้อนทั้งหมด 16,000 บาทเป็นต้น จ่ายเป็นเงินตกเบิกให้ 8 เดือน แล้วก็เงินตกเบิกนี้ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ตาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ตาม ในกรณีที่มีการคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ประกันสังคมอนุมัติ ให้ได้รับสิทธิ์เงินบำนาญชราภาพ นะครับตั้งแต่สิทธิ์เกิด ท่านจะได้รับเงินตกเบิก <coughs> ก็มีประเด็นคำถามอีก แล้วในกรณีที่ผู้ประกันตน มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ แล้วยังทำงานอยู่ ส่งเงินสมทบอยู่ ส่งเงินสมทบจนถึงอายุ 60 ปีบริบูรณ์ แล้ว ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน อย่างนี้ จะได้รับเงินตกเบิกย้อนหลัง 60 งวด หรือย้อนหลัง 5 ปี ใช่หรือไม่ ในกรณีนี้ จะไม่ได้รับเงินย้อนหลังตกเบิก 5 ปี หรือ 60 งวด หรือเงินย้อนหลังตกเบิกเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ทำไมไม่ได้รับเงินตกเบิก 60 เดือน หรือ 5 ปีย้อนหลัง ก็เพราะว่า ผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ แล้วยังทำงานอยู่ ยังส่งเงินสมทบอยู่ สิทธิ์ยังไม่เกิด เพราะว่าเงื่อนไขของการรับเงินชราภาพ จะมี 2 เกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ก็คือ 1 จะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วเท่านั้น ผู้ประกันตนหลายคนที่มีอายุครบ 55 ปี แล้วส่งเงินสมทบต่อเนื่อง จนมีอายุครบ 60 ปี แล้วลาออก จะไม่ได้รับเงินตกเบิก เพราะว่า สิทธิ์ยังไม่เกิด เมื่อผู้ประกันตนลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน แล้วเท่านั้นสิทธิ์ถึงจะเกิด เมื่อสิทธิ์เกิดในกรณีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ไม่มีการคำนวณเงินตกเบิก 5 ปี เริ่มนะครับอนุมัติ เมื่อไหร่ สิทธิ์ก็จะเกิดเมื่อนั้น นะครับหวังว่าคลิปนี้ น่าจะเข้าใจกับประเด็นคำถามหลายๆคนถามเข้ามาแล้วนะครับ เงินตกเบิก จากสำนักงานประกันสังคมย้อนหลัง ได้รับจริง <coughs> นะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับ